ผมชื่อดอนนะครับ
ค่ะ
มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับผม
อืม
ผมเป็นเกาต์ได้ไงก็ไม่รู้
เขาไม่มีอาการก่อน
คือว่าเราไม่รู้ว่าอาการนี้มันเป็นเกาต์
อ๋อ
อืม
คือมันเหมือน
คือช่วงแรกๆเดี๋ยวปวดข้อปวดตรงนี้ก็ไปกินพวกยาแก้อักเสบกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้
อืม
อื
เดี๋ยวฝั่งนี้ก็เป็น
ม
อืม
เนี้ยครับ
อ๋อตรงตามข้อเนี้ย
พอสุดท้ายเป็นที่ขา
อืม
พึ่งตัวเองไม่ได้แล้วเป็นที่ขานี่ไม่รู้จะทำยังไง
อ๋อ
กระเพกกระเพกไปหาหมอนั่งรถเข็นไปหาหมอ
นานอยู่เท่าไหร่คะที่พี่ไม่รู้ตัวว่าพี่อย่างเงี้ยอาการอย่างเงี้ยเรียกว่าเกาต์
เป็นปีครับเป็นปีน่าจะเป็นปีเพราะว่าผมเป็นพวกไอ้อย่างเงี้ย <laughs> มานานอยู่เหมือนกัน
ข้อมานานแล้ว
เป็นปีเหมือนกันนะครับ
อ๋อเป็นแล้วไม่รู้ว่าเรียกว่าเกาต์
จนสุดท้ายไปหาหมอจริงๆก็หมอคนเดิมแหละ
ค่ะ
เขาก็ดูอาการเรามาเรื่อยๆจนหมอเริ่มสงสัยว่า เอ๊ะอย่างนี้น่าจะเป็นเกานะ
ก็เลยจะ
ผมก็ตาเหลือกสิ
เออ
เป็นเกาเห
อืม
จับตรวจมา
รอเป็นไปได้ยังไงอะไรเงี้ย
อืม
ก็จับตรวจเลือด
อืมเป็นไงคะ
อืม
อ๋อพี่มีค่ามาด้วยเหรอคะสุดยอดมากเลย
เจ็บตรงไหม
อืม
ค่ายูริกใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวหนูแอบดู
เดี๋ยวให้อ่านวันที่
อ๋อ
มันอันไหนเนี่ยอันนี้
โหนี่พี่ตั้งใจมาแชร์มากเลยอ่ะเดี๋ยวหนูช่วยนี่ห้าห้าห้าเดือนห้า
ตรวจหลายอัน เดือน5ไม่ใช่เดือน 6อันนี้สิ
อันนี้เดือนหก
เดือน3วันที่ 31เดือน 3 ให้คุณจอย
อ๋อเดือนสามที่กระเพกกระเพกที่กระเพกกระเพกไปหาหมอใช่ไหมคะ
ให้คุณจอยเดี๋ยวจะหาว่าผม
ที่กระเพกกระเพกไปหาหมอใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ครับ uric acid
10.1
โอ้
เอาค่าแบบปกติก่อนนะคะก็คือ
ปกติเท่าไหร่
ปกติเท่าไหร่
2.6 คือที่เขาบอกว่า low กับ high ตรงเนี้ย2.6 ถึง 7.2
อ่า
ห้ามเกิน
อ่า
พี่แกก็เกินไปนิดหน่อย 10.1 ก็เลยเริ่มมีอาการแล้ว
เก่ง เก่ง
ก็งานเข้านะครับ 10.1 ผมก็ตกใจ
อ๋อ 10.1 เกินค่านี้ไปตั้งเยอะเลยเนาะ
ครับ ใช่ก็เลย
อ๋อโอเคเดือนสามนะคะตอนเดือนสาม
ครับ หมอก็เลยให้ ยามากิน
ยามากิน
อืม
ก็คือยาลดกรดยูริก
กรดยูริก
อ่า
นะครับนี่ครับ3ซองนี่ก็เดือนหนึ่งพอดีอ่ะไอ้3เนี่ย3แผงอ่ะ
อ๋อสามแผง
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรนะ allopurinol 300 มิลลิกรัม
อืม อืม
นี่ของจีเนียเนี่ยกินหมดไปแล้วเนี่ยเดือนหนึ่ง
ค่ะอ๋อเดือนหนึ่งหลัง
อ่า
ครับ
จากรู้10.1เนี่ยนะ
เดือนหนึ่ง
กินหมดไปเดือนหนึ่งครับ
ไปตรวจใหม่
หมดไปเดือนหนึ่ง
ตรวจใหม่
เดือนสี่เดือนสี่
อ่ะมาอีก ข้างล่างสุดนี้
อันนี้เดือนห้าเดือนห้า โอเค อันนี้กินยาอย่างเดียว
8.1
เหลือ8.1
อ่า
จาก10.1เหลือ8.1 ประมาณ
คือตัวเองรู้สึกว่าไม่ได้การละ
2เดือน
กินยาทุกวันเลยวันละเม็ดวันละเม็ด
อืม
กินไปเดือนหนึ่งลงมาเหลือแค่ 8.1 โหภาษาอังกฤษก็เรียกว่า
อืม
it's a long way to go คือมัน ต้องอีกไกล
อีกยาวไกล
กว่าจะไปลดลงจากเนี้ย
อืมใช่
อืม
ครับพอดีช่วงนั้นเนี่ย
ใช่
ทาง center ใช่ไหมครับก็มีคุณโจก็มี
ค่ะ
train เรื่องเกา
เกา เกาจ๋า
โอ้โหเกาจ๋าลาก่อนเอ๊ะ
เออ
โดนเลย เอาละครับก็คือตอนแรกอ่ะนึกอยู่แล้วว่าเอ้ยถ้าออกมาอย่างนี้เนี่ยต้องกินอูมิดีกว่า
อ
นึกืแล้วว่าจะมาซื้ออูมิคราวนี้พอได้ฟัง
ม
training แล้วยิ่งมั่นใจอูมิแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
จัดเต็มเลย
เท่าไหร่
หนึ่งกล่อง
เออ วันละ
ช่วงแรกผมกินวันละ2 ซอง
วันละสองซอง
ประมาณไปแค่1อาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์
แต่ในระหว่างนั้นอ่ะเพื่อผมอยากจะพิสูจน์ไง
อ่า
ผมเลยไม่กินยา
เอาทานตอนกี่โมง
ผมตั้งนาฬิกาไว้เลย
กี่โมงกี่โมง
ทุกบ่าย4 โมง
บ่าย4 โมงหนึ่งซองแล้วตอนกินสองซอง
คือกะว่าคราวนี้ ลุยเต็มที่
สองซองเลยเหรอคะ
2 ซองครับช่วงอาทิตย์แรก
อ๋อ 4 โมงเย็นสองซองแล้วหลังจากนั้น
4 โมงเย็นตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยปึ้ง4 โมงเย็นเพื่อไม่ให้ลืมจะกินทุกวัน
แล้วหลังจากเดือนวันที่10 เดือน 5
แล้วก็หลังจากที่กินไป 2 ซองนะครับแล้วก็ช่วง2
ไม่ได้กินยา
อาทิตย์หลังก็กินซองเดียว
ค่ะ อ่า
หมดทั้งหมดก็ประมาณ20 กว่าวันใช่ไหมครับพอวันที่21ผมถึงกินยา
20 กว่าวัน
คือช่วงที่ผมกินอูมิอ่ะ
ค่ะ
ผมไม่กินยาเลย
ค่ะ
แล้วมีอาการปวด
แล้วก็อาการปวดจริงๆก็ค่อยๆลดลง ค่อยๆลดลงแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นไม่ปวด
อืม
คือตอนนั้นปวดแบบว่าใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าใส่อะไรไม่ได้ต้องใส่รองเท้าแตะ
อืม
ใส่รองเท้าแตะต้องใส่แบบหนีบ
อืม
เพราะว่าถ้ารองเท้าแตะแบบไอสารเนี่ยมันโดนนิดนึงอ่ะมันร้องจากเลย
อื
เจ็บมากเจ็บเหมือนเข็มร้อยเล่มมันแทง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 อย่างเงี้ย
ม เหมือนที่นี่เลย
เหมือน training เลย แต่ไม่เหมือนตรงที่ผมน้ำตาไหลอยู่บ้านอยู่คนเดียว เจ็บมากทำอะไรก็ไม่ได้ จะลุกมานั่งทำคอมพิวเตอร์ยังไม่ไหวเลยคือต้องนอนให้ขามันอยู่นิ่งๆเฉยๆอย่า
เออ
ไม่โดนอะไร
ขยับ
อืม
โดนนิดเดียวอ่ะมันร้องจากเลยเจ็บมากนะครับ
อ่าแล้วหลังจากนั้นพี่กิ
หลังจากนั้น
นยาไปอีกเท่าไหร่แล้วไปตรวจ
ผมเดินได้ละ
อีก
<laughs> ตอนนั้นผมเดินได้ละผมก็ไปหาหมอ
อ๋อ ค่ะ
เมื่อไม่นานมานี้วันที่7 เดือน 6
7 เดือน 6
นะครับ
7 เดือน 6ก็ประมาณเดือนนึงเนาะ
ให้คุณจอยบอก ที่นี่ว่าถ้า
จากวันที่ห้า
อันนี้คือยังไงพี่
เดือนห้า
หลังจากทานอูมิ
ไอ้ที่กล่องเดียวเนี่ยเนาะ
เดือนหนึ่ง แล้วก็ไม่ทานยาแต่มาทานยาวันที่21จนถึง30
เออไม่ทานยา 21จนถึง30แล้วก็หลังจากนั้นไปตรวจ
แล้วก็หลังจากนั้นไปตรวจก็เนี่ยครับ
นี่ก็ตรวจผิดวะ
ไม่ผิดครับ
เหลือ 5.4
โอ้
5.4 นี่คือไปอยู่เกณฑ์ดีอ่ะ เกณฑ์ดีเลยนะจากเมื่อกี้เท่าไหร่นะคะ
เป็นดีเลย 10.2
10
10.2
แล้ว
10.1
10.1 มาเป็น8
แล้วก็เป็น 8.1 แล้วก็มาเป็น
8.1
8.1
5.4 โอ้นี่ขนาดกิน
ครับ
สองซอง
คือผมทำทุกอย่างนะครับก็คือ 1ออกกำลังกาย
เออ ค่ะ
งดสัตว์ปีกทุกอย่างตลอดชีวิตไม่เอาแล้ว <laughs> แล้วก็ได้ทานอูมิ
เพราะมันเจ็บมากเลยใช่ไหม อื
ผลมันก็เร็วขึ้น
ม อืม
ภายในเดือนเดียว
ก็ เออจะ
คือผมรู้เลย
ว่า
เขา
อะตอนที่เทรนนิ่ง
ประมาณ
เคยได้ยินคนบอกว่าเป็นเกาต์แล้วเจ็บมากเนี่ย
ที่เขา โอ้โห ผมไม่รู้จะให้คุณรู้สึกยังไงอะ
เออนั่นสิ
ก็ไม่อยากเป็นเองอะแต่ว่าเป็นแล้วถึงได้รู้ว่าอ๋อที่ตอน training บอกว่าคนที่เขาเป็นมาเป็นปีๆอะ
อืม
โอ้ผม
ที่มันบวม
ทนอยู่ได้ยังไง
แล้ววันนั้นก็ปวดด้วยหรือเปล่าคะวันที่มา train อ่ะ
แล้วมันบวมปูดอะไรไหมคะพี่
เออมันบวมไหมพี่
ตอนนี้ยังปูดอยู่ครับคือว่าของเก่าที่มันไปเกาะตัวเป็นไอ้ก้อนที่คือยกเท้าไม่ได้มันน่าเกลียด
อ๋อ
ค่ะค่ะ
เนี่ยรองเท้าคู่โปรดเนี่ยผมเพิ่งได้ใส่
แล้ว
เมื่อเดือนนี้ ใส่รองเท้าไม่ได้ใส่รองเท้าแตะอย่างเดียวเดี๋ยวจะหาว่าไม่สุภาพ
โอ้
ไม่เป็นไรอยาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้
นะครับ
รู้ว่า
คุณโจถ่าย
นะครับก็คือ
ก็คือ 1เดือนจริงๆก็คือ1เดือนนะคะจาก 8.1 เหลือ
1 เดือน 1 เดือน
5.4
ครับ
ที่ได้ลองทานเอเจลเพราะก่อนหน้านั้น 10.1 เหลือ 8 เนี่ยมันทานยา
ทานยา ทานยานาน
ลดแค่ 2เอง
ไม่เกินสอง
อืม
ค่ามันจะอยู่คนปกติก็คือ
ไม่ควรเกิน7
2.6 ถึง 7.2
ถึง 7.2
นี่คือถ้าเกิดเทียบกันจริงๆถ้าค่าออกมา 5.4 คือดีมาก
ดีมากแล้วดีลงไปแล้วตรงกลาง
ตรงกลางคือไม่เป็นไรอะไม่เป็นไรแล้วแต่ว่าอาการปวดตอนนี้
ไม่มีเลย ไม่ปวด
แต่ยังบวมอยู่
เดินได้กระดกได้อะไรทุกอย่าง
โอ้แล้วพี่ใส่นี่
แต่
แต่
ได้
ยังบวมอยู่ใช่ไหมคะยัง
บวมนิดหน่อย
อ๋อ
แต่ไอ้
ปวด
เหลือบวมอยู่
มันเหมือนเมื่อเราเป็นก้อนซีสอะไรบางอย่าง
อ๋อ
มันเป็นผลึกเหมือนที่คุณโจบอกไง
อันนี้คือคงจะ ใช่เป็นผลึกมันต้องค่อย
ผลึกมันกำลังต้องละลาย
มัน
ให้
ค่อยๆ
รอ
ร่างกาย
สลายเอาออก
ทีหลัง ครับ
อืมโอ้โหสุดยอดเดี๋ยวค่านี้เดี๋ยวขอ
นะ ก็คือ <laughs> มหัศจรรย์ว่าเป็นอูเป็นเกาอะแต่ว่าอูมิมหัศจรรย์กว่า
อ๋อ มีอะไรอยากจะเตือนที่ยังตรวจค่าเกาปกติมั้งคะช่วยเตือนทางบ้านว่าเราควรดูแลยังไงคะ
เราควรหลีกเลี่ยงหรืองดอะไรบ้าง
คือจริงๆแล้วพื้น
เออ
พี่
ฐานเลยก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเราเองด้วยการออกกำลังกาย
ตอน
อืม
จะเห็นว่าทุก
ออกอะไรฮะออก
ว่ายน้ำครับ
อ๋อว่ายน้ำเพราะตอนนั้นก็
ได้อย่างเดียว
ตามที่เทรนนิ่งบอกดีที่สุดคือว่ายน้ำ
ปวดใช่ไหม เพราะตอนนั้นพี่ก็ปวด
อ๋อลดแรงกระแทก
ครับผมไปว่ายน้ำ
อ๋อ
คือพอดีปกติต้อง
ก็ดูพี่ก็ firm
ไปหาคุณแม่อยู่เรื่อยๆ
เออ
ที่บ้านคุณแม่ก็หมู่บ้านเขาจะมีสระว่ายน้ำ ก็ว่ายน้ำจริงๆว่ายน้ำผมก็ไม่ได้ว่ายทำอะไรแบบมากมายนะประมาณครึ่งชั่วโมงก็ว่าย
แล้วเรื่องอาหารการทานนะคะ เออเออ เล่นน้ำ
ผมก็ว่ายเป็นแต่ท่ากบอ่ะผมก็ว่ายไปว่ายมาว่ายไปว่ายมาอย่างนี้
ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
สักประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะก็ขึ้น แต่ว่ายช่วงนั้นจะว่ายถี่หน่อยคือวันเกือบทุกวันวันเว้นวันบ้างอะไรอย่างนี้
อืม แล้วอาหารการทานนะคะที่รู้สึกว่า เราเป็นมาได้ยังไงเนี่ยคิดว่า
คิดว่าก็คงนี่แหละครับเพราะว่าบางทีเราก็ต้องกินไก่บ้างอะไรเงี้ย
อืม
ไก่ทอดบ้าง ข้าวมันไก่บ้างอย่างเงี้ยไม่รู้ตัวบางที
ข้อใช่ไหมชอบ
โปรตีนไก่
เราแบบไปสถานที่บางที่มันเอาเฮ้ยเอามีแต่ข้าวมันไก่อ่ะกินข้าวมันไก่ก็ได้อ่ะไม่เป็นไรกินไป เอานี้ไปกับลูกชายไปกับครอบครัว
ปีก
เด็กๆก็เดินเข้าร้านที่มันเป็นไก่ซะส่วนใหญ่อะนะ
ค่าไตพี่เขายัง
KFC
เราก็ต้องเดินตามไปหาลูกชายเดินเข้าร้านไก่เอาไก่ตามยี่ห้อทั่วไปที่เรารู้จักกันนะไก่ทอดทั้งหลาย
ค่าไต ตอนนี้ก็คือ แล้วก็ดูแลอาหารการกินมากขึ้น
ตอนนี้คือ งดก็คือคงงดตลอดไปครับ <laughs> คงไม่กินอีกแล้ว
แต่ออกกำลังกายช่วยได้เยอะ
ออกกำลังกายช่วยได้เยอะครับ
ค่ะ โอเค ตอนนี้คงไม่งงเป็นโรคอะไรนะ
ไม่อยากเป็นอะไรแล้ว
คราวนี้มีอะไรนิดๆหน่อยๆนี่คือ ต้อง
ตอนนี้ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลย
เรียบร้อยหมดทุกอย่างที่เหลือรอให้ที่มันบวมไว้เนี่ย ให้มันหายไปแล้วร่างกายค่อยๆกำจัดไป
โอเคทานโต๊ะภูมิต่อเนื่องนะคะขอบคุณพี่
เอเจลคือผู้นำด้านนวัตกรรมอาหารเสริมแห่งอนาคต ด้วยจุดเด่นในการรับประทานที่ง่าย รสชาติดี ดูดซึมเข้าร่างกายได้อย่าง